ถึงพลังแห่งอำนาจแห่งพญามังกรได้อย่างประทับใจไม่รู้ลืมเลยทีเดียวค่ะ
ครับก็ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ส่วนต่างๆของมังกรนะครับก็จะเป็น องค์ประกอบจากสัตว์หลายๆประเภทนะครับ เด่นชัดที่สุดก็คือเขา
ค่ะ
อ่าเขาเนี่ยจากกวาง
จากกวาง
อ่าเขาจากกวางครับเขาเคราจากแพะ
ค่ะ
นะครับจมูกจากสิงโตครับ
สิงโตค่ะ
อ่านะครับลำตัวเหมือนงูนะครับ
เหมือนงู
เกล็ดเหมือนปลานะครับเล็บเหมือนเหยี่ยว
ค่ะ เหมือนเหยี่ยว
อ่าเล็บเหมือนเหยี่ยวนะครับหางเนี่ยเอ่อเหมือนเหมือนหางหงส์นะครับนะครับก็ประกอบไปด้วยหลากหลายนะครับสัญลักษณ์ของสัตว์แต่ละประเภทนะครับที่มาประกอบกันเป็นตัวมังกรครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสรรพสัตว์ที่มีความมงคลในแต่ละชนิด
ครับ
ที่มีการผสมผสานนะคะมาเป็นมังกรทอง
ใช่ครับ
นะคะที่เปรียบเสมือนเป็นสัตว์ของนะคะเหล่าเทพเจ้าที่เป็นตัวแทนขององค์เทพเจ้านะคะเพื่อที่จะมาอำนวยอวยพรอวยชัยให้กับทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องชาวปากน้ำโพมาปกปักรักษานะคะคุ้มครองคุ้มภัยนะคะก็เป็นความเชื่อที่เราก็จะเคารพนับถือศรัทธากันมาอย่างยาวนานเช่นเดียวกันถึงหนึ่งร้อยแปดปีนะคะว่าเปรียบเสมือนเป็นตัวแทนนะคะของเทพเจ้าต่างๆนะคะ
ใช่ครับแล้วก็สำหรับนักแสดงนะครับที่มาร่วมขบวนมังกรทองนะครับก็จะมีความภาคภูมิใจนะครับพวกเราที่เป็นลูกหลานชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะเป็นหนึ่งในคณะนักแสดงที่ได้ร่วมเชิดมังกร
ค่ะ ก็สนับสนุนนะคะโดยจุฬาโฮปด้วยนะคะ
จุฬาเฮิร์บครับสำหรับปีนี้ครับจุฬาเฮิร์บก็สนับสนุนคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับของเราด้วยนะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าทุกท่านจะได้ชมความยิ่งใหญ่ตระการตาค่ะนะคะจากการแสดงนะคะคณะมังกรทองนะคะเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะ
ครับซึ่งในทุกๆปีนะครับก็จะมีการฝึกซ้อมกันนะครับณ ศาลเจ้าแม่หน้าผานะครับที่บริเวณต้นต้น ต้องเรียกว่าหน้าผาบริเวณแม่น้ำปิง
ค่ะ
ครับก็ทุกค่ำคืนครับนับจากนี้ ย้อนหลังไปประมาณหนึ่งเดือนก็เริ่มเริ่มฝึกซ้อมกันนะครับก็เป็นลูกหลานชาวจังหวัดชาวนครสวรรค์นี่แหละ
ค่ะ อืมก็ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นการฝึกซ้อมเราก็จะมีในส่วนของพิธีเปิดกลองก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เหมือนเป็นพิธีไหว้ครูนะครับก็เป็นพิธีที่
ค่ะ
ยิ่งใหญ่ตระการตาอีกพิธีหนึ่งนะครับ
ค่ะนะคะก็จะเป็นการเปิดกลองก็เปรียบเสมือนเป็นสัญลักษณ์ว่าจะเข้าสู่ในส่วนของใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วที่จะมีคณะมังกรทองนักแสดงมารวมตัวกันฝึกซ้อม
ครับ
นะคะที่บริเวณลานด้านหน้าของ ศาลเจ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผา
ใช่ครับ
นะคะก็จะเป็นสถานที่ฝึกซ้อมนะคะของ มังกรทองนะคะเจ้าพ่อเจ้าแม่แต่ละคนนั่นเองค่ะ
ใช่ครับต้องบอกว่า เรานักแสดงนะครับก็ได้ใช้เวลาว่างนะครับ หลังจากทำงานนะครับหลังจากเรียนหลังจากทำงานนะครับ
ใช่ ค่ะ
มาฝึกซ้อมกันนะครับก็ต้องบอกว่า ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับเหล่าผู้คุมหัวหน้าคณะนะครับก็จะคอยควบคุมนะครับดูแล ต้องบอกว่าคณะนักแสดงทุกท่าน
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่า
นะครับ
ในส่วนของการฝึกซ้อมเนี่ยนะคะบางบางอย่างมันอาจจะมีในเรื่องของความอันตรายนะคะเพราะว่าคณะมังกรทองของเราก็จะมีการปีนเสาด้วย
ใช่ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโชว์ไฮไลท์พิเศษที่หลายๆคนบอกว่ารอติดตาม
ใช่
นะคะก็จะมีการปีนเสาพ่นไฟ
ครับ
นะคะก็ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ทั้งความสามารถอย่างที่เราบอกว่าด้วยน้ำหนักนะคะของตัวมังกรทองเนี่ยน้ำหนักเยอะมากๆนะคะเพราะฉะนั้นความอันตรายเกิดขึ้นได้เสมอแต่นะคะนักแสดงของเราทุกคนก็ต่างตั้งใจที่จะฝึกซ้อมให้ดีแล้วก็ได้การปกป้องปกปักรักษาจากองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
นะคะในการคุ้มครองในการฝึกซ้อมต่างๆนั่นเองค่ะ
ในทุกๆการแสดงครับก่อนจะแสดงเนี่ย จะมีการทำน้ำมนต์